ศูนย์เทคโนโลยีการศึกษา สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เดิมชื่อกองเผยแพร่การศึกษา ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2495 กรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีคุณหญิงอัมพร มีสุข เป็นหัวหน้ากองเผยแพร่การศึกษา เป็นคนแรก พ.ศ. 2500 ได้เริ่มจัดรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาเป็นครั้งแรก โดยออกอากาศรายการส่งเสริมเผยแพร่ศิลปะการฟ้อนรำและการดนตรีของไทย เรียกชื่อรายการว่า นาฏดุริยางควิวัฒน์ ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก พ.ศ. 2515 ได้ตั้งเป็นศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา พ.ศ. 2522 ถึง พ.ศ. 2527 สร้างอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาขึ้นใหม่ พร้อมห้องบันทึกเสียงและห้องผลิตรายการวิทยุ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาจึงได้ย้ายที่ทำการจากเดิม ซึ่งอยู่ภายในบริเวณกระทรวงศึกษาธิการ มาอยู่ ณ อาคารแห่งใหม่ ณ ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2537 กระทรวงศึกษาธิการ โดยความร่วมมือของมูลนิธิไทยคม ได้จัดตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ หรือ ETV ขึ้นเป็นครั้งแรก โดยมอบหมายให้กรมการศึกษานอกโรงเรียน และมีศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาเป็นผู้ดำเนินงาน ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา จึงมุ่งพัฒนาด้วยการสร้างสรรค์สื่อการศึกษาให้ทันสมัย มีคุณภาพ โดยมีวิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งส่งเสริมและขยายโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่ประชาชน ผ่านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาที่ทันสมัยและมีคุณภาพ พันธกิจสำคัญในการดำเนินงานด้านต่างๆ 1. บริหารจัดการสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ หรือ ETV 2. บริหารจัดการสถานีวิทยุศึกษา FM 92 เมกะเฮิรตซ์ และ AM 1161 กิกะเฮิรตซ์ 3. ผลิตพัฒนารายการวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษา 4. รายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา 5. มัลติมีเดียเพื่อการศึกษา 6. สื่อการศึกษาเพื่อคนพิการ 7. ให้บริการสื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ทั้งสื่อออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต ผ่านเว็บไซต์ต่างๆ และให้บริการสื่อออฟไลน์ในรูปแบบ VCD DVD และ MP3 8. พัฒนาบุคลากรเพื่อการศึกษา 9. วิจัยสำรวจติดตามผลด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา จึงมีภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่จะผลิต พัฒนา และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เพื่อขยายโอกาสการเรียนรู้ไปสู่ประชาชนทั่วผืนแผ่นดินไทย และมุ่งมั่นที่จะเป็นกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนมิติใหม่ของระบบการศึกษาไทย ให้ก้าวไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดไป
ระบบการจัดการศูนย์เทคโนโลยีการศึกษา ตามหลักของดร.ชัยยง พรหมวงศ์ โดยใช้ทฤษฎี POSDCARE การวางแผน Planning สำรวจความต้องการของสังคม โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายที่จัดการศึกษานอกโรงเรียน และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยการเรียนรู้ด้วยตนเอง ให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม การเมือง สังคม เศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน โดยมีการวางแผนระยะยาว แผนระยะยาว 5-10 ปี เป็นการวางแผนแม่บทเพื่อพัฒนากิจการเฉพาะเรื่อง ดำเนินการจัด ผลิต เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาที่ทันสมัยมีคุณภาพ ในรูปแบบรายการวิทยุเพื่อการศึกษา รายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาสื่อ การศึกษาเพื่อคนพิการ การจัดหน่วยงาน Organizing แบ่งเป็น 4 ส่วนงานใหญ่ ๆ ได้แก่ 1. ศูนย์สนับสนุนและบริการ อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานภายในศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา วิเคราะห์ จัดทำยุทธศาสตร์ วางแผนการดำเนินงาน จัดทำแผนปฏิบัติงาน แผนการใช้งบประมาณ จัดทำแผนพัฒนาองค์กร ดำเนินงานด้านวิศวกรรม ควบคุมดูแลระบบอุปกรณ์ของสถานีวิทยุ สถานีโทรทัศน์ ศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาปรับใช้ในองค์กร ตรวจสอบ ควบคุม ดูแลการเชื่อมโยงสัญญาณเครื่องส่ง ดูแลระบบสารสนเทศ วางแผนดูแลรักษาซ่อมบำรุง อุปกรณ์การผลิต อุปกรณ์การเผยแพร่รายการวิทยุ โทรทัศน์ มัลติมีเดีย 2. สถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษา และ 3. สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา จัดการผลิต พัฒนา และเผยแพร่รายการวิทยุกระจายเสียง ส่งเสริมเครือข่ายในการผลิตรายการวิทยุ บริหารจัดการสถานีวิทยุศึกษา จัดการเผยแพร่ ค 4. ศูนย์สื่อนวัตกรรมและบริหารทรัพยากร ศึกษา วิจัย และพัฒนาสื่อคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา รวมถึงผลิต พัฒนา และเผยแพร่สื่อการศึกษาเพื่อคนพิการ และผู้ที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ พัฒนาและดำเนินงานด้านการบริการ และเผยแพร่สื่อการศึกษาของศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาแก่กลุ่มเป้าหมาย พัฒนาระบบและดำเนินงานห้องสมุดสื่อการศึกษา Media Archive การจัดวางตัวบุคคล Staffing มีอัตรากำลังทั้งสิ้น 129 อัตรา แบ่งเป็น ข้าราชการ 108 อัตรา พนักงานราชการ 6 อัตรา และลูกจ้างประจำ 15 อัตรา โดยมีการแบ่งส่วนงานที่รับผิดชอบไว้ ดังนี้ ส่วนงานอำนวยการ ส่วนแผนงานพัฒนาบุคลากร ส่วนจัดการทรัพยากร ส่วนวิศวกรรมและพัฒนาเทคโนโลยี ส่วนติดตั้งและซ่อมบำรุง ส่วนรายการและออกอากาศทางวิทยุ ส่วนข่าววิทยุเพื่อการศึกษา ส่วนเทคนิควิทยุ ส่วนรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาตามหลักสูตร ส่วนรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาตามอัธยาศัย ส่วนบริหารงานสถานีวิทยุโทรทัศน์ ส่วนข่าวโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ส่วนเทคนิคโทรทัศน์ และส่วนสื่อสารการศึกษาเพื่อคนพิการ การอำนวยการ Directing ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยควบคุมดูแลให้การดำเนินงานของหน่วยงานและบุคลากรต่างๆ เป็นไปตามแผนงานที่วางไว้ โดยในแต่ละปีงบประมาณ จะมีงบประมาณจากกระทรวงศึกษาธิการจำนวนหนึ่ง ซึ่งใช้ในการบริหาร ผลิต ติดตาม ประเมินผล และยังมีกิจกรรมการกำกับดูแลประกอบด้วย 1. การเขียนข้อบังคับ กฎระเบียบ 2. การกำกับ 3. การควบคุม 4. การดูแล 5. การสอนงาน การแนะนำ การฝึกอบรมในการทำงานของบุคลากรในศูนย์เทคโนโลยีการศึกษา การประสานงาน จัดระเบียบวิธีการทำงาน เพื่อให้งานและเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ ร่วมมือปฏิบัติงาน ไม่ทำให้งานซ้อนกัน ขัดแย้งกัน หรือเหลื่อมล้ำกัน ทั้งนี้เพื่อให้ดำเนินงานไปอย่างราบรื่น สอดคล้องกับนโยบายศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา และมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ 1. เพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย 2. เพื่อให้มีงานตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ 3. เพื่อให้เป็นการประหยัดเวลาและทรัพยากรในการปฏิบัติงาน 4. เพื่อให้เกิดความเข้าใจอันดีแก่ผู้เกี่ยวข้อง การจัดสรรทรัพยากร จัดสรรสิ่งต่างๆ เพื่อใช้ในการดำเนินงานขององค์การ การจัดสรรจะต้องให้ได้เพียงพอที่จะดำเนินการให้ได้ตามแผนที่กำหนดไว้ โดยกำหนดแหล่งทรัพยากรในด้านเงินทุน งบประมาณ การจัดสรรทั้งรายรับและรายจ่าย วัตถุดิบที่จะจัดสรรให้ในแต่ละหน่วยงานย่อย ตลอดจนกระบวนการจัดการในด้านต่างๆ การรายงาน Reporting จัดทำรายงานทุกระยะระหว่างการดำเนินการเพื่อเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานของบุคลากรในองค์การ จัดทำรายงานระหว่างการดำเนินการ จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้บริหารและสมาชิกขององค์การได้รับทราบความเคลื่อนไหวและความคืบหน้าของกิจกรรมในองค์การอย่างสม่ำเสมอ โดยรายงานความคืบหน้าของกิจกรรมหรือโครงการที่จัดทำขึ้นตามแผนที่วางไว้ ทางศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานั้นแบ่งออกเป็น 4 ส่วน คือ 1. ศูนย์สนับสนุนและบริการ 2. สถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษา 3. สถานีโทรทัศน์เพื่อการศึกษา และ 4. ศูนย์สื่อนวัตกรรมและบริหารทรัพยากร การประเมินผล Evaluating การวัดและการประเมินผลการดำเนินการของกิจกรรมตามกำหนดเวลาที่วางแผนไว้ การติดตามประเมินผลการทำงานจะต้องดำเนินการอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้แน่ใจว่า กิจกรรมดำเนินการเป็นไปตามแผนงานและจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ ทางศูนย์เทคโนโลยีการศึกษาทำการประเมินโดยการทำวิจัยสำรวจ ลงไปสำรวจกับโรงเรียน อบต.และหน่วยงานที่ได้รับเอาสื่อนวัตกรรมไปใช้ ว่ามีผลอย่างไรบ้าง และนำเอาผลการวิจัยเชิงสำรวจมาปรับปรุงแก้ไขสื่อให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
Hi, how are you? May I speak to you?
Yes.
I'm glad I met you. I lost my way back to the city downtown. Could you help me find my way back?
Oh, yes. Follow me. You can go straight and then turn right, and the downtown is right over there.
Well, thank you very much. Where did you learn it?
I learned by the television and internet.
Which TV channel do you watch?
I like to watch ETV channel.